เปิดคลิปสุดซึ้งชุดาภา-ผัดไทย จับมือน้ำตาไหลลูกชาย ลูกสาวแต่งงานกัน คนบันเทิงแห่ยินดีแน่นโบสถ์มาริโอ้ก็มาหมอเจอวิวาห์จินโจเปิดคลิปสุดซึ้งชุดาภา-ผัดไทย จับมือน้ำตาไหลลูกชาย ลูกสาวแต่งงานกันก้องจูงเจ้าสาวไปส่ง งานวิวาห์สุดหวานอบอุ่นจริงๆ ของทายาทคนบันเทิงหมอเจอลูกสาวผัดไทย นักแสดงรุ่นใหญ่ และจินโจลูกชายชุดาภาอดีตนางเอกนางร้ายที่ตอนนี้เป็นผู้กำกับละครสองเพื่อนซี้ที่รักกันมากความรักได้ส่งต่อถึงรุ่นลูกรักงอกงามวันนี้ได้เข้าสู่พิธีวิวาห์แล้ว โดยก้องปิยะโพสต์คลิปสุดซึ้งบรรยากาศงานแต่งทั้งเพื่อนแม่คนบันเทิงจำนวนมากทั้งพระเอกมาริโอ้ก็มา และเพื่อนๆลูกมาร่วมยินดีจำนวนมากมีการจัดพิธีศักดิ์สิทธิ์โดยบาทหลวงที่คริสตจักรไครเศษสาทรโบสถ์เก่าแก่มีมนต์ขลัง ทั้งนี้เผยโมเมนต์สุดซึ้งของคุณแม่ชุดาภา และคุณแม่ผัดไทยเห็นลูกทั้งสองของตัวเองเป็นฝั่งเป็นฝาปลื้มใจถึงกับน้ำตาไหลนั่งจับมือกันเป็นภาพสุดประทับใจมากๆ ด้านเจ้าสาวอย่างหมอเจอก็สวยมากๆ โดยก้องปิยะเผยโมเมนต์ทำหน้าที่เหมือนตัวแทนคุณพ่อจูงมือเจ้าสาวเข้าโบสถ์สู่พิธีทำเอาตื่นเต้นมากๆ โดยบรรยากาศทั้งงานต่างน้ำตาไหล ซึ้งกับพิธีการมากๆ ต่างร่วมยินดีกับทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวมากๆ ด้วย